คนมันก็แบบจี๊ดๆนะแต่แบบทนไหวอยู่ มันแบบเหมือนลงลึกกว่าอะค่ะ
เออเออมันดูแบบ มันดูมั่วมั่วแบบอืม อธิบายยังไง
แม่อ๋อ อ๋อโอ้โห ทนไหวอยู่
ทนไหวอยู่
ทุกคนคะ วันนี้เรามีเซอร์ไพรส์ทีมงานกันค่ะ ชีบ่นว่าชีทำงานหนักมาก เรามาดูกัน ว่าจะทำอะไร ชึบ
ได้เลย
ชีคุยงานอยู่
ได้คืออย่างนี้เดี๋ยวไม่คืออย่างนี้เดี๋ยวงั้นอย่างนี้ค่ะเดี๋ยวจะติดต่อกลับไปนะคะขอโทษมากๆเลยนะคะคุณลูกค้า
ชียังคุยงานไม่เสร็จ เดี๋ยวเราไปนั่งรอนาง
คุณแอม ได้ค่ะเดี๋ยวจะติดต่อกลับไปนะคะคุณแอมสวัสดีค่ะ
ยังไง ลูกสาวยังไงคะ
แม่คือตอนนี้หนูบอกเลยค่ะ ว่าหนูเนี่ยปวดมากเพราะว่าสงกรานต์เนี่ยกระเทยก็คือเต้นสะบัดต่อไม่รอแล้วนะคนเดียวอยู่ที่ห้อง
อันหนึ่ง
แล้วก็นั่งตัดงานนั่งพิมพ์งานนั่งคุยกับลูกค้าแล้วเมื่อกี้ลูกค้าก็คือโทรมาวีนหนึ่งแมตช์นี้ครับก็เลยทำนี่ฉันเนี่ยหงุดหงิดมากกระเทยก็คือหงุดหงิดไม่รู้ว่าแบบปวดหลังเพราะว่าทำงานหนักหรือว่าผีมาเกาะหลังหรือว่าเวรกรรม
สอง อืม อืม ฉันว่าน่าจะอย่างหลังมากกว่านะ เพราะผีเกาะหลังเหมาะกับเธอ
อ่ะยังไงแม่เราคืออันนี้แม่ไม่ถ่ายงานหรือ้ยังไง
<laughs> วันนี วันนี้ก็คือมีเซอร์ไพรส์ เพราะว่าเราโดนเซอร์ไพรส์ไปแล้ว ครั้งนี้ก็อยากจะเซอร์ไพรส์ทีมงาน ก็วันนี้ฉันจะอยากให้เธอเนี่ยมามีความหลังก๊อปหลังแก๊ปนิดนึง ให้มันแบบเข้าที่เข้าทาง
ขอบคุณนะมึง เดี๋ยวก่อนก็คือที่แม่บอกหนูว่า วันนี้ไม่ต้องหาร้านคือแม่จะมาเซอร์ไพรส์หนู
เพราะฉันใดๆก็คืออยากจะมาทำแบบฝังคงฝังเข็มด้วยเพราะไม่เคยตื่นเต้นมากเป็นครั้งแรก
แล้วแม่จะให้หนูมาทำอะไรฝังให้แม่อย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่
ฝังอะไรแม่ฝังศพ
<laughs> ไม่ใช่
อ่ะยังไงแม่
ก็คือเธอทำงานมาหนักใช่ไหมล่ะ ฉันก็อยากจะตอบแทนที่เธอแบบว่าเป็นคนดีมานมนาน
ใช่ ตอบแทน นั่นก็คือเอาพวงมาลัยมาไหว้หนู
<laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่ก็คือเซอร์ไพรส์หนูว่างั้น
เออก็อยากจะมีสุขภาพที่ด
งั้นหนูก็ แม่เซีอร์ไพรส์หนูหนูก็เซอร์ไพรส์แม่กลับ
ยังไง
ล้อเล่นไม่มี โอเคกีบเลยอีดอกบูดมาก
บูดมาก
อ่ะเดี๋ยวว่ากันเนาะแม่แม่จะเซอร์ไพรส์อะไรก็คือ
มาอยู่กันที่ Mandarin Clinic นะคะ เราก็จะมาจัดกระดงจัดกระดูกสันหลังนิดนึง ก็เธอเป็นออฟฟิศซินโดรมไม่ใช่หรอ
ขอบคุณแม่มากที่เปิดทางสว่างเปิดทางสว่างให้หนู
เป็นวัยรุ่นกระดูกดังกอบแก๊บนะคะ วันนี้
แต่แม่เป็นคนอาวุโสที่กระดูกไม่
ไม่ถูก ยี่นี่ถูกไปหลังหัก
โอเคแม่ว่างั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยว่าเราจะทำอะไรกันบ้างเนาะโอเค
โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะไป
ค่ะ
มา สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวรบกวนคุณผู้หญิงกรอกเอ่อประวัติให้นิดนึงนะคะ
ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ นั่งก่อนค่ะ วันนี้มาปรึกษาเรื่องอะไรคะ
อยากสนใจอยากจะทำฝังเข็มค่ะ เกี่ยวกับใบหน้าค่ะ เพราะว่าเหมือนกลับบ้านแล้วสิวขึ้น แล้วก็มีความรู้สึกว่าหน้ามันแห้งนิดนึง ก็มีปัญหาเรื่องแบบผมร่วง <laughs> แล้วเห็นใน checklist มีแบบผมร่วงเอ้ยสนใจทำไปพร้อมกันได้ไหมคะ
อ๋อได้ค่ะ
อยากให้แบบว่าข้างในเลือดมันไหลเวียนดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้คือการจับชีพจรใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ถ้าจริงๆเขาจะเรียกว่าแมะ
อ่าเคยได้ยินแค่หมอเขาจับชีพจรก็รู้ทุกอย่างแล้วแบบอุ๊ย รู้แบบรู้จริงรู้ลึก
อ่ะไหนขอดูลิ้นหน่อยค่ะแลบลิ้นหน่อย
ต้องแลบลิ้นด้วย <laughs> เหมือนแบบแซวหมอ
นิดนึง
โอเคหนึ่งสองสาม
โอเค ต้องดูบ่อยๆหมอจะพูดจากพวกชีพจรก่อนเนาะชีพจรอาจจะค่อนข้างตึงอาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องเกี่ยวกับพวกความเครียดอะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าลิ้นเนี่ยไม่ได้มีฝ้าอะไรที่น่ากลัวหรือว่ามีอะไร
อืม
สีลิ้นโอเคปกติไม่ได้มีอะไรอาจจะเพราะว่าอายุยังน้อยด้วยเนี่ยวันนี้เราก็จะมีการฝังเข็มตามจุดที่คนไข้กังวลแล้วก็จะมีการฝังเข็มปรับสมดุล
ได้ค่ะ
นะโอเคค่ะ
สวัสดีค่ะ <laughs> เราเป็นแบบสาวออฟฟิศอย่างเงี้ยเนาะก็จ้องหน้าคอมแล้วแบบ
สาวออฟฟิศ
สาวแม่ต้องย้ำเป็นสาวแล้วแบบเราอะเป็นคนกระดูกไม่ดีตั้งแต่เด็กอยู่แล้วด้วยแบบ อะไรอย่างเงี้ย
อุ๊ย แรงมาก
ใช่ได้ยินไหมได้ยินปะ
อุ๊ย
ใช่คือหนูเป็นคนกระดูกไม่ดีอยู่แล้วตั้งแต่เด็ก
เราเคยไปตรวจกับแพทย์ปัจจุบันไหมว่ากระดูกเราเป็นอย่างนี้
ไม่เคยค่ะปล่อยจอยเลย หรืออาจจะเป็นความสามารถพิเศษเดี๋ยวออกเกมพันหน้า
อุ๊ย
ค่ะคุณหมอ
เนาะอ่ะเรามาแมะกันบ้าง
แม่แม่คืออะไร
แม่ จะเล่นมุกแล้วก็แบบอุ๊ยไม่เอาดีกว่า
นั่นคือการจับชีพจรตรวจดูสภาพร่างกายภายใน เนาะ
หมอบอกเกินคนอันนี้ไม่ใช่คนแล้วเป็นนางฟ้า
เฮิม
ฉันลองกรีดเลย
เฮิม
เอาขอดูลิ้นหน่อยค่ะไม่เดี๋ยวมองเห็นโอเคมีกับเออ
นิดนึงเล่นกล้องเรามันเป็นสลิดนางงามไหม
โอเค อ่ะโอเคที่หมอจับชีพจรดูกับการดูลิ้นเนี่ยลิ้นขอบลิ้นมันจะเป็นรอยหยิกๆๆๆนิดนึงปกติจะเป็นอย่างนี้ลิ้นปกติขอบลิ้นจะเป็นเรียบๆปกติของคนไข้คนแรกเนี่ยปกติไม่มีอะไรแต่ว่ามันเป็นอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ อืม
มันเกิดจากอะไรได้บ้างก็บอกเองว่าเรานอนไม่ดีสองก็คือเกิดจากม้ามอ่อนแอ ม้ามอ่อนแอคือต่อให้แพทย์แผนจีนจะบอกว่าม้ามอ่อนแอไม่ได้หมายความว่าเราไปตรวจแพทย์ปัจจุบันแล้วเจอเราจะต้องรักษานะไม่ใช่อ่อนแออาจจะแบบการทำงานไม่สมดุลการทานอาหารของเราพวกนี้เคยได้ยินไหมว่าเราจะต้องดื่มน้ำขิงเวลาเราท้องอืด
อืม ค่ะ อืม เคยค่ะ
เออเพราะว่าน้ำขิงเขาจะมีฤทธิ์อุ่นร้อนไงมันขับลมได้อะไรพวกนี้
อ๋อ
ที่ชอบทานน้ำขิงมาก
ได้
ใช่หนูก็ชอบหนูอะ
ชอบอะไรแต่หนูมีปัญหา
แต่หนูไม่ได้กินบ่อยไงแต่อาจจะเป็นแบบว่าหนูกินยำเก่งเหลือเกินกินผักสดอะไร
เออพวกนี้เออ
ต้องสมดุลนะแม่
อย่างเงี้ย
เออพวกนั้นน่ะเรากินเยอะ
ได้แม่ หนูจะพยายาม โอเคค่ะคุณหมอ
โอเคค่ะเรียบร้อยค่ะเดี๋ยวเราไป
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แม่หนูตื่นเต้นมากเลยไปไปกันเถอะ
อุ๊ยเธอจะต้องโดนจัดหนักจัดเต็มแน่นอนค่ะรับทราบค่ะอย่ามาดูฉันโป๊ปิดก่อน
นี่ไงแม่โอเค ขอดูหน่อยได้ไหมแม่
อย่ามาแอบมองฉัน
คุณหมอคะตำแหน่งที่จะปักต่อไปเป็นอะไรคะ
คือตำแหน่งต่อไปนะคะเราก็จะปักเพื่อปรับสมดุลร่างกายอย่างเงี้ย
ค่ะ
คนไข้เขาบอกตั้งแต่แรกแล้วว่าเขามีภาวะที่แบบหน้าแห้งอย่างเงี้ยดังนั้นเราก็อาจจะต้องมีการเสริมบำรุงที่ไตเพื่อให้เอ่อร่างกายมีสารน้ำมากยิ่งขึ้นเพิ่มความชุ่มชื้นได้มากยิ่งขึ้น
อืม
แต่ที่ขามันจะเป็นเส้นตรงปลายของกระเพาะอาหารอย่างเงี้ยอ่ามันไม่ได้หมายความ
อ๋อ
อืม
ว่าเราจะปักเส้นเดียวกันไม่ใช่เราจะปักตามจุดที่หมอคิดว่าเออเนี่ยเราควรจะเสริมบำรุงนะ
นิ่งเลย
ไม่เจ็บ แต่ไม่สามารถขยับตัวได้เพราะกลัวเข็มหัก
ทุกคนตอนนี้เตก็แบบเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยว ตื่นเต้นมากคือเวลาใกล้เข้ามามากๆแล้วแบบเราไม่เคยทำไงเดี๋ยวมาลุ้นกันเลยว่าจะเป็นยังไง อันนี้ทำอะไรก่อนคะ
ฝังเข็มเลยค่ะ
อุ้ยหนูตื่นเต้นจังเลย
แล้วก็แบบผ่านไปสามวันลองดูนะคะมันจะเป็นยังไง
อ๋อแม่อ๋อ
ตึงๆหน่วงๆเนาะ
มันเสียว คนมันก็แบบจี๊ดๆนะแต่แบบทนไหวอยู่โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยได้ได้ได้อ้า คุณหมอ
อันนี้กี่นาทีคะ สามค่ะครั้งแรก ปกติคนทั่วไปหรือว่าคนที่เขาแบบชอบหนักๆเลยเงี้ยจะไว้ห้ามากสุดแล้วมากกว่านั้นไม่ไม่มาก
อืม
เข้มสุดเลย
โอ้แดงมาก
คือตรงบ่าเต้รู้สึกเลยว่าแบบมีเลือดกำลังจะแบบออกจากตัวเดียนอะ
อุ้ยเลือดไหลเอาหนองไหลออกมาด้วย
เดี๋ยวหยิกเลย
<laughs> น้ำเหลืองไหล
อือหืออื้อหือเจ๊
โอ้แดงเข้มเลยอะ อุ้ย
โอ้ย
อุ้ยหนังมันแบบบุบลงไปเลยอะ
แม่จ๋า
เหมือนตรงที่มันเข้มๆคือแบบมันปวดด้วยใช่ปะตรงเนี้ยปวดเยอะปะ
ใช่ปวดคือจริงๆกูก็ปวดทั้งหลังอะมึง
แค่ถ่ายรูปกันอยู่เฉย
โอเคค่ะทุกคน เรียบร้อยใช่ไหม
เรียบร้อยแล้วค่ะโอเค เวียนหัวไหมคะ
เดี๋ยวเราไปเจอกันข้างนอกนะคะคุณพี่
ทำไมต้องเซ็กซี่อะทำสายตาเซ็กซี่ใส่กล้องมาเป็นอะไรแบบขึ้นมาต้องขายของเหรอ
ขอไปปารีสก่อนรู้สึกว่าแบบ
ฮะ มันมาแล้ว
มันมาแล้วโอเคค่ะคัดก่อนคัดก่อน
อุ้ย เราก็เสร็จแล้วนะคะอ้าวว่ายังไงยายครีเอทีฟสาว
แม่
รู้สึกยังไงบ้างคะขอสัมภาษณ์ค่ะ
ความรู้สึกเลยเหรอมันเหมือนไปนวดแต่ความนวดมาได้ความอารมณ์มากความผ่อนคลายความแบบคลึงไปเปิดเพลงธรรมชาติขอย้อนกลับไปตอนฝังเข็มข้างหลังก่อนคือหนูอะเหมือนเป็นเรื้อรังมาอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบบางเส้นมันคือเหมือนโดนไฟฟ้าช็อตเหมือนโดนหยิก
อ่า อืม
เหมือนโดนดึงจึกอย่างเงี้ย
เอาจริงๆการฝังเข็มฉันว่ามันลงลึกกว่าการนวดนะแกเพราะว่าการนวดมันคือภายนอกเว้ยฝังเข็มก็คือฝังเข้าไปแล้วก็
ใช่ไหม อืม
โดนตรงจุดแน่นอน
แล้วแม่เป็นไงบ้างแบบโอ๊ยเขาก็อุ๊ยตายละออร่าพุ่งมาก ขนาดทำมาครึ่งชั่วโมงนะยังแบบรู้สึกถึงความออร่าเปล่งปลั่งเลย
เวอร์มาก ก็คือรู้สึกนะว่าไม่เจ็บอันเนี้ยไม่เจ็บก็คือไม่เจ็บจริงๆแต่มันมีโดนที่หน้าไงแล้วก็จะมีความแบบเกร็งที่หน้าแต่ระหว่างที่นอนรอเว้ยรู้สึกว่ามีความหน่วงที่ศีรษะมันอาจจะแบบเกิดการไหลเวียนของเลือดอืม
อืม เออ แต่คือมันเบาขึ้นอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวฉันเห็นที่หู
หูอะไรแม่อันนี้เพิ่งไปต่อหูมาใช่ฝั่งฝั่งมุก
ฝัง ฝัง <laughs> ตีอย่างคนนี้น่าเกลียดแล้วเขามีตกแต่งของฉันเป็นเพชรดูฉันมีเพชรด้วยคือฝังเมล็ดผักกาดนะคะ
ใช่มันคือ อุ้ยแม่ ใช่มันก็จะช่วยในเรื่องของปรับสมดุลแต่แบบเขาบอกว่าติดไปต่ำมาแล้วก็คลึงคลึงน่ะกลับไปก็คลึงคลึงหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแม่อืมจอยปะ
อืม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  จอยใดๆก็คือ happy ไหมคะขอสัมภาษณ์พามาถูกใจไหมคะ
แม่คือเป็นบุญมากเลย
หลังจากนี้ก็คือมีชีวิตใหม่แล้วค่ะเพราะว่า
มีชีวิตใหม่แล้วเนี่ยแค่ทำครั้งแรกแต่บอกเลยว่าแบบที่จริงถ้าอยากให้เห็นผลของคุณแม่ก็คือต้องมาเป็นคอร์สอะไรอย่างเงี้ยมาต่อเนื่อง
ต่อเนื่องเนาะมาซ้ำฉันยังรู้สึกว่าอยากมาซ้ำต่ออีกเลย
ใช่แม่ออกกำลังกายวันเดียวอ่ะมันก็ไม่ทำให้เราผอมถูกไหมกินเค้กชิ้นเดียวก็ไม่ทำให้เราอ้วนเหมือนกันใช่ไหม
อืม ก็เลยต้องกินเพิ่มหลายๆชิ้น
คือต้องกินเพิ่ม
แล้วก็สำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะเรามีนี่เลย
มีอะไรแม่ ขอหน่อยขอดูหน่อย
แถแด voucher นะคะ ใบละ สองพันสองร้อย บาท คือเยอะมาก ก็คือสามารถติดตามได้มาดามสายเปย์นะคะ
สองพันสองร้อย บาทตรงนี้ทำอะไรบ้างหนึ่งเลยก็คือออฟฟิศซินโดรมเหมือนที่เตทำไม่กี่ทุกประการเลย ไม่ว่าจะเป็นฝังเข็มครอบแก้วแล้วก็แปะเมล็ดผักกาดที่หูนะคะคุณผู้ชมขาเลิศมากๆเลยนะคะ
อืม อืม สนใจอันไหนก็มาสอบถามกันได้ที่คลินิกนี้เลยนะคะ
แมนดารินคลินิกค่ะ
ขอขอบคุณ Mandarin Clinic มาก ๆ เลยนะคะ ที่ให้การดูแลอย่างดีทั้งคุณหมอแล้วก็ทีมงานนะคะ น่ารักมาก ๆ เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
สัปดาห์หน้าจะเป็นอะไรรอติดตามชมนะคะ ไว้เจอกันค่ะสัปดาห์หน้า บ๊ายบาย ฉันอยากดูเธอมาก
มันต้องจอยแน่ๆเลยอ่ะ ประเด็นก็คือเซ็กซี่ขี้เล่นอุ๊ยเซ็กซี่ขี้เล่นมากเลยค่ะ
ฉันจะเป็นกำลังใจให้
แล้วหวานเลย